ตอนนี้มาเจอกลุ่มเห็ดไข่บ้านเฮาเนาะ สิเอาไปย่างแล้วก็ตำแจ่วกิน เบิ่งดอกแบบงามเลยพี่น้อง แบบงาม กลุ่มนี้มีอยู่สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก อันนี้ดอกจูม เจ็ดดอก แปดดอก เก้าดอก สิเอาไปตำ เอาไปย่างตำแจ่ว หอมๆ เนาะ แต่ว่ากลิ่นเห็ดไข่ต่างประเทศมันบ่หอมคือบ้านเฮาเด้ บ้านเฮาน่ะสิกลิ่นหอม แต่อันนี้บ่มีกลิ่นเลย โอเคนะคะ กลุ่มนี้ได้เก้าดอก อันนี้คือเห็ดเผิ้ง เผิ้งคาลายนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างสิแก่แล้ว สิบ่เก็บ อันนี้ก็เห็ดเผิ้งคาลายน้อย แต่ว่าสิบ่เก็บ อันนี้กลุ่มเห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก ดอกนี้สิเอาเพราะว่ามันอ่อนอยู่ อันนี้ก็น้อย ตอนนี้เรามาเจอกลุ่มเห็ดผึ้งหวานนะคะ เบิ่งตรงนี้พี่น้อง อันนี้อีกดอกหนึ่ง สามดอก สี่ดอก เราจะเก็บดอกนี้ก่อนนะคะ หนึ่งดอก แบบแน่น สองดอก สามดอก อันนี้แม่มัน คือใหญ่มากนะคะทุกคน เบิ่ง ใหญ่มากๆ ดูทุกคน ใหญ่อีหลี สรุปแล้วกลุ่มนี้ได้สี่ดอก